ตั้งแต่มีคลิปทอดปลาหมึกขายหลายคนก็เดากันไปว่าพิ้งกี้ สาวิกาจะหันหลังให้วงการบันเทิงแล้วหรือเปล่า การปรากฏตัวในงานแถลงภาพยนตร์เรื่องกุมาร ที่นักแสดงสาวร่วมแสดงเป็นเรื่องแรกตั้งแต่ออกจากเรือนจำนะคะ อันนี้แถลงกันเมื่อวานนี้ ก็เลยเป็นเหมือนการบอกไกลๆค่ะว่ายังไม่ไปไหนนะ ก็ยังทำงานวงการบันเทิงอยู่ คือหลายคนเนี่ยเดาก็เพราะว่าพิ้งกี้หายไปจากหน้าสื่อหลายเดือนเลยค่ะ ซึ่งพิ้งกี้เองก็บอกว่าที่เงียบๆไปก็เพราะว่าต้องการจะตั้งสตินะคะ กู้ตัวเองให้กลับมาเหมือนก่อน หลังจากเจอเรื่องราวหนักๆอย่างที่เรารู้กัน ชีวิตของนางเอกแถวหน้าก็ไปต่อไม่ถูกค่ะ แต่การที่ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้น เรียนรู้นะคะว่าจริงๆมันก็มีทางหารายได้ช่องทางอื่นๆอีก อย่างการเป็นแม่ค้าเต็มตัว จากเดิมเนี่ยเธอใช้พื้นที่ออนไลน์ไลฟ์ขายของอย่างที่หลายคนเคยเห็น ซึ่งวิธีนี้พิ้งกี้ทำมาก่อนจะมีคดีความซะอีกนะคะ จนตอนนี้ลงพื้นที่ขายของจริงกลางตลาดปลาบางแสนไปเลยค่ะเนี่ยนะคะ ก็จะมีคลิปของเธอยืนทอดปลาหมึกเอง จนกลายเป็นไวรัลบนโซเชียล แฟนๆ ก็พากันไปอุดหนุนค่ะ จนแน่นตลาด ตอนนี้ข่าวดีคือเธอได้ขยายสาขาเพิ่มอีกหนึ่งสาขาแล้ว ก็คือตลาดจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนี่เองนะคะ ซึ่งตอนนี้งานในวงการบันเทิงน้อยลง พิ้งกี้บอกตรงๆเลยว่าแม่ค้ากลายเป็นอาชีพหลักไปซะแล้ว ส่วนงานในวงการก็ยังเป็นงานรองอยู่ค่ะ
ออเดอร์ปลาหมึกกันวิธีการทำของที่ร้าน
<chuckles> จริงๆนักแสดงเป็น
เขาบังคับให้พี่ขายของตลอด
เป็นงานรองค่ะนักแสดงอาจจะเป็นงานรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ขายดีจนมีลูกค้าเหมือนแบบอยากจะซื้อจากพิ้งกี้
โหอันนี้คืออาจจะเป็นภาพใหม่ละค่ะก็คือปกตินักแสดงไม่ค่อยมาขายขายเต็มตัวค่ะอันนี้ถือว่าเรายืนแบบ ห้าหกชั่วโมงต่อวันอะก็คือขายจริงๆไม่ได้แบบว่า ก็คือขายจริงๆเลยค่ะแล้วก็กลายเป็นว่ามีแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาสร้างสร้างเขาเรียกว่าให้ตรงนั้นมันมีเป็นจุดที่มีคนมาเยอะๆอะค่ะ
แล้ว
ไม่งั้นถามรายได้พิงกี้พิงกี้ด้วยความที่เป็นพิงกี้ไปปิ้งเองรายได้มันเป็นไงบ้าง
โอ้
ต่อวันขายเขาได้เท่าไหร่
อ่ะจริงๆให้พนักงานอยู่ได้ล่ะค่ะพนักงานเขาก็อยู่กันได้แล้วก็จริงๆทอดปลาทอดปลาหมึกจริงๆมันเหมือนมัน ตัวหนึ่งเออเดี๋ยวก่อนนะต่อวันมันน่าจะประมาณร้อยกว่าตัว มีร้อยกว่าตัวมากสุดก็ร้อยสองร้อยอะค่ะคือมันมันมากสุดได้แค่นั้นเพราะว่าเตาเรามีสองเตาแล้วเราก็พื้นที่เราน้อยเราก็ไม่สามารถ เตายาวได้อะค่ะก็เลยได้แค่มากสุดสี่ตัวต่อต่อรอบก็เลยขายไม่ได้แบบโอ้ได้เยอะขนาดนั้นก็ก็ปกติค่ะ
ความหวังตอนนี้ของพิ้งกี้ดูเหมือนจะทุ่มไปที่เรื่องของการค้าขายนะคะ มองไกลไปถึงว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากทำแฟรนไชส์เลย ส่วนอีกช่องทางที่มองว่ามีความหวังเป็นรายได้เข้ามาบ้าง ก็คือช่องทางโซเชียลทั้ง Instagram และ TikTok เรียกว่าทางไหนก็พยายามหมดนะคะ และอย่างน้อยยังได้เป็นช่องทางสื่อสารกับแฟนๆอยู่บ้างละค่ะ